ร้านคนเยอะมากอะดูดิโอ้โหรอชั่วโมงครึ่งคุณรอไหมคะ
รอไม่ไหวค่ะ
เดี๋ยวมากันใหม่เดี๋ยวมากันใหม่นะ
เดี๋ยวมาใหม่
วันนี้นะคะก็ไปซ่อมรอบสองหลังจากที่ครั้งที่แล้วเนี่ยไปกันมารอคิวนานมากเป็นไงคะแม่คราวที่แล้วรอนานไหม
นานชั่วโมงครึ่ง
ฮะ
ผิดหวังวันนี้ไปใหม่
<laughs>
ไปไหนไปไหน
ไปไหน
กินส้มตำอีเพ้อ
ไปทำไมไปทำไม
ไปโลตัส
ไปทำไมไปทำไม
ไปบิ๊กซี
ไปทำไมไปทำไม
ไป กินไก่ KFC
แต่แดม
ทาราแลมแทบแทบ
หลังจากที่มีประสบการณ์จากคราวที่แล้วคือไปแล้วเนี่ย ไม่ได้กินเพราะว่ารอนานมากรอบนี้เนี่ยโทรไปก่อนเลยจ้ะว่าช่วงไหนจะเป็นช่วงที่ร้านเขาเนี่ยคนน้อยแล้วก็ต้องทำไงบ้างเขาบอกว่าสั่งก่อนได้จ้ารอบนี้ฉันเลยโทรไปสั่งก่อนเลยจ้ะแล้วเดี๋ยวค่อยขับรถไปแต่วันนี้นะเขาบอกว่าคนน่ะไม่เยอะ เดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้คำว่าไม่เยอะของเขาเนี่ยวันนี้จะเป็นยังไง นี่คือโพธารามนะคะแล้วก็เลี้ยวทางซ้ายนะจ๊ะ แล้วก็มาถึงร้านแล้วนะคะ ว่าแล้วว่ารถตู้คันนี้ต้องมีเป้าหมายเดียวกันแน่ๆโอ้โหไม่เยอะของน้อง
คนเยอะอยู่แล้ว
ไม่เยอะของน้อง นี่ คนเยอะเหมือนเดิม
มาถึงก็งงๆนะคะ เลือกโต๊ะนั่ง แล้วเราก็นึกขึ้นได้ว่าเราโทรมาจองแล้วนี่หว่า เราก็เลยถามน้องว่าโต๊ะพี่โต๊ะไหน เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปนั่งโต๊ะที่จองไว้นะคะ เขาอาหารเนี่ยออกมาแล้ว จองมาก่อนดีมากเลย
ไว้ด้วย
เพราะว่าเขาเสิร์ฟอาหารเลยจ้ามาไวมาก
นี่นะคะเป็นเมนู ปลาทับทิมเมี่ยงเมี่ยงทอดปลาทับทิมนี่
ยำแซลมอนตกใจนิดนึงไม่ตรงปกจ้ะ
เป็นยำแซลมอนนะคะ
มาที่นี่เขาให้สั่ง
เป็นมีผัด
มีผัดกระเฉดค่ะ ฉันก็สั่งมาด้วยจ้ะ แล้วก็ตามด้วยลาบเป็ด เพราะน้องชายสุดที่เลิฟอยากกิน
แล้วลาบอะไรลาบเป็ดอ่ะ
แล้วก็ส้มตำตีนไก่ อันนี้คุณแม่สั่งมาจ้ะ บอกว่าอยากกินเมนูนี้ อ่ะ แล้วก็เสือร้องไห้ค่ะ ลูกโบ๊ทฉันอยากกินเหมือนกัน
นะคะนี่คือมาครบแล้วที่เราสั่งนะคะ อันนี้คือเป็นไงคะคุณทองสุขสมใจไหม โอ้โหไม่สนใจเลยช่วงนี้ช่วงพลังบุก
รังบุก
อย่างเดียวเนี่ยบุกอย่างเดียวโอ้โห
บุกอย่างเดียวตอนนี้
นี่ แม่เนี่ยเขาจะเป็นเวลาแบบพอตอนมาตอนแรกเนี่ยเขาก็จะกินอร่อยใช่ป่ะ แล้วพอเข้าใจป่ะพอมันเริ่มหมดอ่ะ ก็จะบ่นตลอดเวลาไม่รู้เป็นอะไรแต่คือช่วยดูสภาพที่ก่อนกินข้างหน้าก่อน ดูสภาพที่กินโอ้โหนี่เทไปหลายจานแล้วอะคือเข้าใจว่าคือพอกินเสร็จไม่อร่อยไม่ดีไม่นู่นไม่นี่แต่คือกินอิ่มแล้วไงเข้าใจปะ
โดยรวมที่นี่อาหารก็ใช้ได้นะคะ ราคาไม่แพง แต่ว่าแนะนำให้จองมาก่อนนะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยจะต้องรอนานมากฉัน
โอ้โห ไม่จริงจังไม่จริงจัง แต่คือไม่มีอะไรเหลือเลยนะทองสุกนะโอ้โห
สู้กันหมด
เวลาเรียกพนักงานเขาให้เรียกอย่างนี้จ้ะ ทายซิว่าวันนี้โดนไปเท่าไหร่ไหนลองทายซิทองสุก
เกือบพันนะ
มื้อนี้โดนไป 890 จ้ะ เลี้ยงคุณนายทองสุข